โอ้ TERRORZONE เปิดมาก็จอสั่นเลย TERRORZONE โหมดโหดเพิ่มความมัน ก็เพนนาวันนี้ก็จะอยู่ในรายการเพชรกยนิว EP ที่ 2 วันนี้ก็จะมาพูดถึง PTR ของ Diablo 2 ในรอบนี้เนาะว่ามันมีอะไรปรับปรุงไปบ้าง และวิธีการไป TERRORZONE ไปยังไง อ่ะโอเค เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 ก็คือแก้ปัญหาโกเลมเหล็กจะเสียออร่าเมื่อติดสถานะน้ำแข็งเหมือนในรูปนี้เนาะ ข้อที่ 2 คือแก้ปัญหากล่องผสมไม่สามารถ drop ได้อย่างรวดเร็วหากมีไอเทมอยู่ในนั้น เมื่อเล่นบนคอนโซลเนาะ ข้อ 3 เนี่ยโอ้โหโคตรดีเลยก็คือเพิ่มเติมแบบข้อความแจ้งเตือนยืนยันหารับจ้าง ถ้าจะจ้างคนใหม่มันก็จะบอกก่อนว่าเฮ้ยคุณยังมีไอเทมสวมใส่อยู่นะ คุณแน่ใจใช่ไหมที่จะเปลี่ยนอ่ะตามรูปนี้เลย อ่ะ
ตัวดีๆ ราคาไม่แรงสักตัวหนึ่งผมแนะนำนี่เลย Razer Viper Mini ราคาไม่เกินพัน จัดด้วยนะ อุตส่าห์แนะนำของดีแล้วนะ
ต่อไปก็เป็นไฮไลท์แล้วก็เป็นประเด็นสำคัญเลยของ PTR ในรอบนี้เนาะ และก็จะเป็น End Game ของ Leader Season 2 ที่กำลังจะมาด้วย เดี๋ยวเพื่อนเนี่ยดูรูปภาพนี้ประกอบเนาะโดยคอนเซ็ปต์ง่ายๆของ TERRORZONE เนี่ยก็คือเพิ่มความโหด และก็เพิ่ม EXP ให้กับ monster ใน area นั้นๆเนาะ โดยเพื่อนๆดูที่ normal นะ base บวก2 level up to level 15 เนี่ย base เนี่ยคือ monster ที่เป็นชื่อสีขาวต่างๆแชมเปี้ยนบวก4 level ไอ้พวกเนี้ยก็จะเป็นชื่อที่เป็นสีแดงสีส้มที่มันสลับกันอยู่ในชื่อ Unique บวก5 level up to level 48 เนี่ย พวกมอนที่เป็นชื่อสีทองที่อยู่ตัวเดียวเลยจะอยู่ตรงกลางกลุ่มไอ้ตรงที่พวกมันจะอยู่กลางๆกลุ่มตลอด อ่ะ Nightmare ก็จะบวกเหมือนกับ normal แต่ก็จะโหดขึ้นมาหน่อย Hell เนี่ย โหดขึ้นไปเลย คือจะเกือบเวลตันเลย แล้วถ้าเราตีมอน Unique ไปให้เพื่อนๆสังเกตดูมันเวลก็9อยู่ ซึ่งโหดมากได้เปอร์เยอะด้วย ในส่วนของคำอธิบายก็จบไปทีนี้เรามาดูว่าวิธีที่เราจะไป TERRORZONE เนี่ยมันไปยังไง เดี๋ยวเพื่อนๆดูตามรูปไปเนาะเพื่อนๆสังเกตดูตรงข้อความมันจะมีทาเวนเคิลเนี่ยที่เป็นชื่อสีม่วง จุดนี้แหละคือจุดที่ TERRORZONE กำลังปรากฏนะก็ให้เพื่อนๆไปตรงนั้นนะโดย monster เนี่ยมันก็จะแปลกประหลาดขึ้นมาตรงชื่อแบบนี้เพื่อนๆสังเกตตรงชื่อนะมันจะมีเป็นหัวของเดโบทั้งสองข้างของชื่อ โดยมอนที่อยู่ใน area น่ะทั้งหมดก็จะขึ้นชื่อประมาณแบบนี้หมดเลย และในหนึ่งรอบการเล่นของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเจอ TERRORZONE อยู่ประมาณ 3-4 จุดพร้อมๆกัน พอจบจากจุดนี้เพื่อนๆก็สามารถไปจุดอื่นต่อได้ โดยดูจากแชทในข้อความแล้วมันก็จะขึ้นมาว่าจุดไหนที่ขึ้นเป็น TERRORZONE แล้วเพื่อนๆก็ค่อยไปจัดการ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของความบันเทิงที่อยู่ในกลุ่มของสากลนะว่าเฮ้ยเขาคุยอะไรกันบ้างเนาะบางอันเนี่ยก็กวนตีนมากเลยโดยดูจากรูปไม่ได้เลยโอ้โหแบบมันมีคนเอารูปวัวมาแล้วก็พอมันอยู่ใน TERRORZONE ใช่ไหมก็มีก้าวขึ้นมาเลย บ่งบอกถึงความโหดของวัวในโมโมฟาร์ม ต่อไปก็เป็นดราม่าในกลุ่มนะซึ่งเถียงกันเยอะมากทะเลาะกันไปมาโดยทางเกมเนี่ยก็ได้กำหนดคำที่ใช้เรียก รักร่วมเพศต่างๆไม่ว่าจะชายหรือหญิงเนี่ยก็คือให้ใช้คำว่าแจไปเลยซึ่งเถียงกัน โคตรเยอะข้อความแบบเยอะมากแล้วก็บางคนก็ว่าเฮ้ยแม่งโลกนี้จริงๆมีแค่2เพศด้วย แล้วมันก็เถียงกันไปมา ซึ่ง <laughs> โคตรเยอะเลย โอเคครับก็หวังว่าจะเป็นการอัปเดตที่ ดีเนาะของ Leader Season 2 ที่กำลังจะมา แต่โดยส่วนตัวในไอ้ TERRORZONE เนี่ยมันดีมากเลยถ้าเราได้เวลที่อื่นบ้างนอกจากเบลเดโบแล้วก็นีราสเทลเนี่ยโอ้โหแม่งมันจะเป็นอะไรที่ฟินมากเพราะว่าแม่งเบื่อมากเลยถ้าวิ่งแต่เบลเดโบ2ตัวนี้โอ้โหร้อนเสียงเบลตอนนี้ <laughs> โอเคครับใครที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับ Diablo 2และ Diablo 4ก็ติดตามช่องผมนะว่าผมก็จะเล่นอย่างบ้าคลั่งนะครับเกมนี้โอเคครับก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดทริคดีๆเพื่อเพื่อนๆลุยครับนักรบในฟ้าแลมทุกคน